อ้าวเจริญพร พอดีเดี๋ยวอาตมาจะพาไปดูไปดูที่อยู่ของสามเณรซึ่งปีนี้มาจำพรรษากับอาตมาสิบรูป ซึ่ง ก็สิบรูปนั้นไปเรียนที่ วัดสักกำแพงใหญ่ เจ็ดรูปไปเรียนที่วัดพระโตที่ศรีสะเกษสองรูป ซึ่งก็อยู่ด้วยกันอยู่สิบรูปอยู่ในกุฏิเดียวกัน ก็เดี๋ยวจะพาญาติโยมไปชม ตัวนี้ก็เป็นกุฏิ โบราณซึ่งสร้างมานานแล้ว ซึ่งสามเณรก็อยู่กันก็ อยู่รวมกันอยู่สิบรูป ก็จะจำนวนอยู่ สามห้อง ก็อัดกันอยู่
ครับ
ซึ่งก็ได้เรียนพระปริยัติธรรม
อยู่
ที่โรงเรียนวัดสักกำแพงใหญ่ แล้วก็วัดพระโตซึ่งก็เรียนทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม ซึ่งห้องก็จะมีสามห้องที่ญาติโยมเห็น
กุฏิเดียวนี้นะครับสามห้องครับ
ครับกุฏิเดียวสามห้องซึ่งอยู่กันสิบรูป
อืมครับ
การอยู่ก็ประมาณนี้ซึ่งอาตมาก็จะบูรณะเพื่อจะได้เป็นที่อยู่ที่อาศัยของพระภิกษุสามเณรที่มาจำพรรษาณวัดเทพปราสาทหรือวัดสักกำแพงน้อย
ฝากบอกบุญญาติโยมครับ
ก็ ญาติโยมทุกท่านที่สนใจอยากร่วมบุญก็สามารถร่วมบุญได้นะครับไม่ว่าจะมาที่วัดเทพปราสาทสักกำแพงน้อยหรือร่วมบุญตาม เลขบัญชีที่ระบุไว้ ผลสุดท้ายนี้ขออำนวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายที่มีส่วนร่วมในการสร้างบุญสร้างกุศลในครั้งนี้ ขอให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาเทิน อนุโมทนา